สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องออโต้คาร์แลนด์ช่องที่พาคุณไปรู้จักกับยานพาหนะทางทหารระดับโลก ทั้งรถถังยานเกราะและระบบอาวุธทันสมัยและวันนี้เราจะพาไปทำความรู้จักกับรถถังที่ได้รับการยอมรับจากทั่วโลกในฐานะหนึ่งในรถถังต่อสู้หลักที่น่าเกรงขามที่สุดในยุคของมัน นั่นก็คือ Vickers MK 3 ซึ่งเป็นรถถังรุ่นพัฒนาโดยประเทศอังกฤษที่มีบทบาทอย่างมากในสนามรบของหลายประเทศ เราจะพาไปเจาะลึกเรื่องราวของรถถังรุ่นนี้ ทั้งคุณสมบัติทางเทคนิคสมรรถนะในสนามรบและราคาประมาณในปัจจุบันถ้าพร้อมแล้วไปติดตามกันเลยครับ Vickers MK 3 เป็นรถถังหลักรุ่นหนึ่งที่พัฒนามาจากแพลตฟอร์มของ Vickers MK หนึ่ง โดยบริษัท Vickers Defence System จากสหราชอาณาจักรรถถังรุ่นนี้เริ่มพัฒนาในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ และเริ่มมีการส่งมอบให้กับลูกค้าต่างประเทศในช่วงต้นทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ ซึ่งประเทศที่ใช้ Vickers MK 3 มากที่สุดคือเคนยาและไนจีเรีย รถถัง Vickers MK 3 ถูกออกแบบมาให้มีประสิทธิภาพสูงในด้านการต่อสู้และยังสามารถใช้งานได้ดีในภูมิประเทศหลากหลายรูปแบบ โดยเฉพาะในภูมิภาคแอฟริกาซึ่งต้องการรถถังที่มีความทนทาน ประหยัดและง่ายต่อการบำรุงรักษาความพิเศษของรุ่น เอ็ม เค สาม คือการผสมผสานเทคโนโลยีตะวันตกเข้ากับโครงสร้างที่สามารถรับมือกับสภาพแวดล้อมที่สมบุกสมบัน Vickers MK 3 ใช้ปืนใหญ่ขนาด หนึ่งร้อยห้า มิลลิเมตร แอล เจ็ด ซึ่งถือว่าเป็นปืนใหญ่ที่ได้รับการยอมรับมากที่สุดในโลกในช่วงเวลานั้นสามารถยิงกระสุนเจาะเกราะกระสุนระเบิดแรงสูงและกระสุนหลากหลายชนิดเพื่อให้เหมาะกับภารกิจที่หลากหลาย ความแม่นยำของระบบยิงของ Vickers MK 3 อยู่ในระดับดีเยี่ยมโดยเฉพาะเมื่อติดตั้งระบบควบคุมการยิงแบบดิจิทัลที่ช่วยให้สามารถล็อกเป้าหมายและยิงได้แม่นยำแม้ในขณะเคลื่อนที่ ในเรื่องของเกราะ Vickers MK 3 ใช้เกราะเหล็กกล้าแบบเชื่อมมีความหนาและมุมเอียงที่ออกแบบมาเพื่อเบี่ยงกระสุนและเพิ่มโอกาสในการป้องกันตัวจากการโจมตีของศัตรูแม้ว่าเกราะจะไม่ทันสมัยเท่ารถถังยุคปัจจุบันที่ใช้เกราะคอมโพสิตหรือระบบป้องกันแบบ active แต่สำหรับช่วงเวลานั้นถือว่า Vickers MK 3 มีการป้องกันที่ดีในระดับมาตรฐานของรถถังหลัก เครื่องยนต์ของ Vickers MK 3 เป็นเครื่องยนต์ดีเซลโรลส์รอยซ์ ซี วี สิบสอง ที ซี อี วี สิบสอง ให้กำลังประมาณ เจ็ดร้อยยี่สิบ แรงม้าสามารถทำความเร็วสูงสุดประมาณ ห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงบนถนนลาดยาง และประมาณ สี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงในภูมิประเทศขรุขระ ระบบช่วงล่างของรถเป็นแบบ torsion bar พร้อมโช้คอัพที่ช่วยให้รถเคลื่อนที่ได้อย่างมั่นคงแม้ในสภาพถนนที่ยากลำบาก นอกจากนี้ Vickers MK 3 ยังติดตั้งปืนกลร่วมแกนขนาด เจ็ดจุดหกสอง มิลลิเมตร และปืนกลบนหลังคาป้อมปืนอีกหนึ่งกระบอกเพื่อป้องกันภัยจากทหารราบและเฮลิคอปเตอร์ในระดับต่ำ ระบบตรวจจับเป้าหมายและกล้องเล็งมีทั้งแบบกลางวันและกลางคืน โดยบางรุ่นยังสามารถติดตั้งกล้องอินฟราเรดเพื่อช่วยในภารกิจกลางคืนหรือในสภาพอากาศที่มองเห็นไม่ชัด ภายในของ Vickers MK 3 ถูกออกแบบมาให้รองรับลูกเรือสี่นายประกอบด้วยผู้บังคับการพลขับพลยิงและพลบรรจุกระสุนห้องควบคุมมีการจัดวางอุปกรณ์ควบคุมที่เป็นระเบียบ ใช้งานง่ายและมีความปลอดภัยในระดับมาตรฐานสากล ห้องเครื่องยนต์ถูกแยกออกจากห้องลูกเรือเพื่อลดความเสี่ยงจากไฟไหม้ในกรณีที่โดนโจมตี Vickers MK 3 มีการพัฒนาเพิ่มเติมในรูปแบบย่อย เช่น เอ็ม เค สาม เอ็ม ซึ่งเป็นรุ่นที่มีการปรับปรุงระบบควบคุมการยิง ปรับปรุงระบบระบายความร้อนและเพิ่มสมรรถนะของเครื่องยนต์ นอกจากนี้ยังมีการทดลองติดตั้งระบบยิงขีปนาวุธต่อต้านรถถังเพื่อเพิ่มความสามารถในการรบระยะไกล แม้ว่าจะไม่ใช่ระบบมาตรฐานในทุกคัน เรื่องของราคานั้น Vickers MK 3 เป็นรถถังที่ค่อนข้างคุ้มค่าในช่วงเวลานั้น โดยราคารถถังใหม่ในช่วงที่เปิดตัวอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดห้า ถึง สอง ล้านดอลลาร์สหรัฐต่อคันขึ้นอยู่กับออปชั่นและระบบที่ติดตั้งเพิ่มเติม ปัจจุบันรถถังรุ่นนี้ไม่ผลิตใหม่แล้ว แต่ยังคงมีใช้งานในบางประเทศโดยราคามือสองที่ปรับปรุงแล้วอาจอยู่ในช่วง แปดแสน ถึง หนึ่งจุดสอง ล้านดอลลาร์สหรัฐขึ้นอยู่กับสภาพและระบบที่อัปเกรด Vickers MK 3 อาจไม่ได้เป็นที่รู้จักในวงกว้างเหมือนกับรถถังอย่าง Leopard สอง หรือ เอ็ม หนึ่ง Abrams แต่ด้วยสมรรถนะความคุ้มค่าและความสามารถในการปรับแต่งทำให้มันกลายเป็นทางเลือกยอดนิยมของหลายประเทศ โดยเฉพาะในภูมิภาคที่มีงบประมาณทางทหารจำกัดแต่ต้องการรถถังหลักที่สามารถปฏิบัติการได้จริงในสนามรบ ในช่วงหลายปีที่ผ่านมามีการนำ Vickers MK 3 มาอัปเกรดโดยบริษัทในประเทศต่างๆ เช่นการติดตั้งระบบป้องกันแบบ Reactive Armor ระบบกล้องตรวจจับความร้อนรุ่นใหม่ และการเปลี่ยนเครื่องยนต์ให้มีกำลังมากขึ้น เพื่อยืดอายุการใช้งานและเพิ่มความสามารถให้ทันสมัยมากขึ้น สรุปแล้ว Vickers MK 3 คือรถถังหลักที่ผสมผสานระหว่างเทคโนโลยีอังกฤษ ความทนทานและความสามารถในการต่อสู้ที่เชื่อถือได้แม้จะไม่ได้อยู่ในระดับแนวหน้าของรถถังยุคใหม่ แต่ในช่วงเวลาหนึ่งมันก็เคยเป็นหนึ่งในรถถังที่สร้างสมดุลระหว่างประสิทธิภาพและความคุ้มค่าได้อย่างลงตัว เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างขององค์การออกแบบที่มองถึงความต้องการของตลาดโลกอย่างแท้จริง ถ้าคุณชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องออโต้คาร์แลนด์ของเราไว้ด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดเรื่องราวรถถังรถหุ้มเกราะและอาวุธทันสมัยจากทั่วโลกแล้วเจอกันใหม่ในตอนหน้าขอบคุณครับ